เมียไพบูลย์อีกคน
เป็นเมียน้อยของบอสมาโดยตลอด
เมาฉ่ำยำบันเทิง
โดนถล่มด่ามาโดยตลอดค่ะล่าสุดนักร้องสาวเพลงรมิดาออกมาเคลียร์ชัดเจนแล้วว่าเธอเป็นเมียน้อยหรือเมียอีกคนของครูไพบูลย์แสงเดือนอดีตสามีของกระต่ายจริงไหมเรียกว่าโดนดราม่าตั้งแต่ครูไพบูลย์แสงเดือนยังไม่เลิกลากับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังกระต่ายพรรณนิภาเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักร้องสาวเพลงรมิดาหนึ่งในเด็กของค่ายครูไพบูลย์แสงเดือนที่โดนตราหน้าว่าเป็นเมียน้อยของครูไพบูลย์ครั้งที่ครูไพบูลย์กำลังใช้ชีวิตคู่อยู่กับกระต่ายพรรณนิภาแต่แล้วเพลงรมิดาไม่เคยคิดออกมาชี้แจงเลยเรื่องที่ตัวเองนั้นถูกกล่าวหาแม้ตอนนี้ครูไพบูลย์กับกระต่ายได้จดทะเบียนหย่าและจบความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาเหลือเพียงสถานะพ่อแม่ที่ดีให้กับลูกชายน้องเพลินเพลงพินแต่นักร้องสาวเพลงรมิดาก็โดนถล่มด่าเรื่องที่ถูกกล่าวหาเป็นเมียน้อยครูไพบูลย์ไม่หยุดแถมยังบูลลี่เรื่องหน้าตาไม่สวยอีกด้วยจนเพลงรมิดาต้องออกมาโพสต์ตัดพ้อผ่านทาง TikTok ส่วนตัวว่าตอนนี้หนูรู้สึกว่าหนูเหนื่อยและเสียใจกับคนที่บูลลี่หนู หนูก็แค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องการจะมีความสุขบ้าง ไม่ใช่พูดจับผิดว่าหนูต้องเป็นเมียน้อยคนนั้นคนนี้ หรือบูลลี่แม้กระทั่งหน้าตาของหนู หนูรู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกท้อแท้ ถึงแม้ว่าเรื่องที่ผ่านมามันจะนานมาแล้ว แต่มันก็ยังอยู่ในใจตลอด อีกทั้งระยะเวลาที่ผ่านมา หนูไม่เคยตอบโต้หรือพูดจาไม่ดีเลย ทำไมถึงคิดกับหนูไม่ดีได้ขนาดนี้ ตอนนี้หนูขอพักใจก่อนนะคะ ตั้งสติได้แล้วหนูจะรีบกลับมาเป็นเพลงคนเดิม และเป็นเพลงที่ดีกว่าเดิม แต่ไม่วายเพลงรมิดาก็โดนดราม่าถล่มเป็นเรื่องเมียน้อยของครูไพบูลย์ไม่หยุด จนเพลงรมิดาต้องกลับมาเข้มแข็งและไม่ปล่อยให้ตัวเองโดนด่าอีกแล้ว ออกมาเคลียร์ดราม่าโดนถล่มด่าที่ยืดยาวมานานว่า เธอเป็นเมียน้อยของครูไพบูลย์จริงไหม เดี๋ยวเราไปฟังเพลงรมิดากันเลยค่ะ
เมียไพบูลย์อีกคน คุณพี่ หนูเป็นเด็กน้อยเกิดเมื่อวานนี่เป็นเมียน้อยเขาได้จังใดคุณพี่คิดได้แนวใด คุณพี่เอาเวลาคอมเมนต์นี่มาซื้อของนำหนูดีกว่าคุณพี่นี่
ตอนแรกหนูก็ไม่ได้จะมาพูดเรื่องนี้อีกนะคะ จนทุกวันนี้ก็ยังมีคอมเมนต์แบบนี้ออกมาไม่หยุดตอนนี้หนูขอออกมาปกป้องศักดิ์ศรีตัวเองบ้างตลอด
ตอน ตลอด
3 ปีที่ผ่านมาหนูโดนกล่าวหาว่าเป็นเมียน้อยของบอสมาโดยตลอด และยังไม่พอยังโดนบูลลี่เรื่องหน้าตาที่หนูไม่สวยทำให้หนูรู้สึกไม่มั่นใจ
ทำ
ไม่กล้าที่จะรับงานหรือออกสื่อเลย เพราะเครียดเรื่องนี้มาโดยตลอด 3 ปีที่ผ่านมาหนูพิสูจน์แล้วว่าหนูไม่ได้เป็นเมียน้อยใครตอนนี้หนูโตและมีสติมากขึ้น
และ และ
สภาพจิตใจก็ดี เพราะหนูไปเสริมจมูกเสริมความมั่นใจในตัวเอง
ขึ้น
เรียกว่าเพลงรมิดาออกมาเคลียร์สิ่งที่ตัวเองโดนถล่มด่ามาตลอดอย่างยาวนานแล้วนะคะ ล่าสุดเนี่ยเธอบอกว่าเธอไม่ได้เป็นเมียน้อยหรือเมียอีกคนของครูไพบูลย์ตอนที่ครูไพบูลย์กำลังคบหากับอดีตภรรยาอย่างกระต่ายแน่นอนค่ะ Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ